สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่อลดารถขุดครับผม สำหรับเช้าอากาศฟ้าครึ้มครับผมมื้อนี้กะสิพามาเบิ่ง อ่า เสียงศึกใหม่ครับ เนี่ย บวชแต่น้อยครับ เพิ่งศึกมา อ่ามาซอยงาน มาซอยงานปู่เฮ็ดงานซอยปู่ เพิ่งหัดขับรถครับเนี่ย รถก็บ่เคยขับ พอรถดอก กำลังหัดขับรถ ปีนี้แหละครับ ก็ช่วง เดือนสองเดือนนี่แหละครับกำลังหัด เนี่ย ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ อืม ครับเจ้าห้าศูนย์หนึ่งแปดคูโบต้าอ่า เนี่ยปั่นหน้าเนียนๆ ไถก็บ่ทันเป็น ปั่นก็บ่ทันเป็นดันดินก็บ่ทันเป็นมีแต่เพิ่งหัดเอาครับ เพิ่งหัดเอาวังเดือนสองเดือน อ่า เด็กรุ่นใหม่หัวไวครับ หัวไวเป็นไวถ้าใจรัก เออ มื้อก่อนๆกะ พาไปทำงาน ก็ขึ้นขับแมคโครก็เป็นเลยครับผมผมก็บ่เคยเห็นขับจักเทื่อหรือไปหัดมาแต่ไสผมก็บ่รู้ ก็เออพอจับหมุนไปมาได้พอตักได้นะครับเอา เด็กน้อย หัวไวครับ ซุมื้อนี้ นี่ขยันมาก อืมผมพาไปเฮ็ดงานนำก็ดันดินก็บ่เป็นครับ <coughs> ก็สอนหลักการวิธีก็แป๊บเดียวครับ ก็ก็พอเฮ็ดได้ อืมก็ดันปรับไว้ท่าได้นะครับรถดำเทลงก็ดันไว้ดันไว้ท่าเออแล้วก็ผมก็มาเก็บงานทีหลังถือว่าพัฒนาเร็วครับผม พัฒนาเร็วมากอ่าคนตั้งใจอิหยังก็บ่มีคำว่ายากนะครับ นี่มีถอยเก็บมุมพร้อมตั้งใจแบบนี้ก็บ่ดนนะครับเก่งทุกอย่างล่ะเดี๋ยวแมคโครจับไปจับมาก็ก็เก่งครับผมก็บ่แพงรถดอกถ้าคนมักคนตั้งใจจับเลยครับรถผมบ่เสียดายเออเดี๋ยวมีคลิปน้องเฮ็ดงานก็สิถ่ายลงให้เบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยๆครับว่าสิมีความเก่งไวขึ้นส่ำใดก็ฝากติดตามคลิปน้องนำครับผมสวัสดีครับ